สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้มาขุดบัวดินสำหรับส่งลูกค้านะคะ นี่บัวดินกำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ ก็เราขุดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็แยกสีนะคะ เพราะว่าเราขุดจากหัวที่มีดอกทั้งนั้นนะคะ ขุดจากหัวที่มีดอกเสร็จแล้วเรากลับบ้านเอาไปแยกสีแล้วก็ติดชื่อนะคะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าค่ะ ขุดสดๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ละสีก็ราคาแตกต่างกันไปนะคะ นี่ยายกำลังขุดอยู่ แต่ละสีก็ราคาแตกต่างกันไป ตอนนี้เราขายอยู่ที่
นั่นนั่นนั่นตรงขาแขนแขนเจ้า
สิบสามสีนะคะสิบสามสีสิบสามหัว
ตรงแขนเจ้า
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้า ยี่สิบ สี ยี่สิบ หัวนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งนะคะ ถ้าชอบดอกซ้อนด้วยก็มีชุด หกสิบ สีนะคะ หกสิบ สี หกสิบ หัว ราคา สามพัน บาทค่ะ รวมค่าส่งนะคะ มีดอกซ้อนในชุดนี้ให้ สิบ สีนะคะ ถ้าต้องการดอกซ้อนเพิ่มนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้ค่ะ
เอาศอกเจ้านะดอกนี่ต้นนี้
นะคะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ หรือว่าติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะนะคะ Line at yung ค่ะนะคะ เข้าไปใน Line แล้วใส่เครื่องหมาย at sign นะ แล้วก็ใส่ y u n g นะคะ
นั่นแหละที่เรา
ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ โทรกันเข้ามาก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ช่วงนี้บัวดินที่สวนกำลังออกดอกส่งออกทุกวันค่ะนะคะ ส่งได้ทั่วไทยเลย อยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งให้นะคะ วันนี้ยุลาไปก่อนค่ะ
จังว่า
ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ